ดีกรีเหรียญทองโอเล็กซานเดอร์ไม่กลัวบัวขาว
นักมวยที่โชกโชนอย่างบัวขาว ฝีไม้ลายมือด้าน kickboxing คงไม่ต้องพูดถึง ยิ่งสมัยวัยรุ่น เคยคว้าแชมป์ เค วัน ถึง สอง สมัย แต่ณปัจจุบันสไตล์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง รอบนี้ปะทะกับผู้ที่มีสไตล์สมัครเล่น เขาคว้าเหรียญทองมาแล้ว เพราะฉะนั้นด้านทักษะมีหรือจะเป็นรองบัวขาว
รวมตัวแล้วบัวขาว นวมสีแดงครับ โอเล็กซานเดอร์ นวมสี ขาว เรียกว่า เป็นคนละสายนะครับฝั่งของโอเล็กซานเดอร์เนี่ยผมไป search ดูว่าเขาต่อสู้ยังไงปรากฏว่าเขาสู้ใน ฝั่งของสมัครเล่นนะครับซึ่งแน่นอน ฝั่งนี้เนี่ยฝีไม้ลายมือฉกาจแน่นอน ความรวดเร็วนะครับก็ดูว่า เทียบกับบัวขาวแล้วเป็นยังไงบัวขาวถีบไปแล้วโอ้โห โอเล็กซานเดอร์ วางขวาไป อือหือ บัวขาว เอาไป อืมอืม อืมโดนครับบัวขาวโดนจิ้มหน้าวางมาติดการ์ด ต่อยลำตัว แขนของโอเล็กซานเดอร์ยาวกว่าชัดเจนนะครับ บัวขาว ถีบ หมัด one two โดนด้วยบัวขาวเจาะยางไปทีนึง เข้า one two ปึ้งปึ้ง ฮุกและอัปเปอร์คัต ลำตัว นี่โดนอีกแล้วครับบัวขาวหวดคืน ปังปังสองที อัดลำตัวบัวขาวสวนมาทีนึง ไปเจาะยางคืนไป โอเล็กซานเดอร์ คนนี้ ไม่เกรงกลัวนะครับ ไม่ใช่แบบมากล้ากลัวกลัว ไฟนี้ เรียกว่า โอ้ยต้องชื่นชมบัวขาวนะ ที่เรียกร้องให้ ไปหาของแข็งมาให้หน่อย คือไม่อยากกินหมูไม่อยากเจอคนที่ เอ่อด้อยกว่านะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมเพราะนักสู้น้อยคนครับที่ อยากเจอของแข็งๆเพราะว่า คือไม่กลัวเสียสถิติไม่กลัวที่จะ สู้ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับบัวขาวเอาหมดไม่ว่าใครหน้าไหน รอบนี้ก็เลยจัดของแข็งมาให้ ซึ่งพอเห็นฟอร์มของโอเล็กซานเดอร์แล้วเนี่ยแหมโอ้ยเห็นไหมเขาไม่ธรรมดานะครับ เข้าฮุกซ้ายแล้วโอ้ยเกี่ยวทันทีครับทักษะหลากหลายเหมือนกันบัวขาววางแข้ง ปังปัง บัวขาววางคืนอัดไปโอ้ยแล้วจับแม่ จับอีกอืม วางแข้งไปหมัดขวาของบัวขาวไม่โดนแต่โดน สวนเหมือนกันนะครับ เกี่ยว เนี่ยบัวขาวอู้วางแข้งสวยงาม one two โอ้โหมาสามทีบัวขาวโดนเหมือนกันอัปเปอร์คัต บัวขาวแทงเข่าอเล็กซานเดอร์ก็เถียงเถียง จะหักลงครับ ฮุกซ้ายเอ้ไม่โดนทั้งคู่นี่หวดโดนบัวขาวหวดคืนอเล็กซานเดอร์ก็หวดคืนเหมือนกันเอาคืนไป เตะมาก็เตะคืนอเล็กซานเดอร์ไม่ยอมครับ อุ้ย บัวขาว one two ยังไม่โดนครับตาม ยังไม่โดน ถีบ วางแข้งไป หวด หมดยกก่อนมาโอเล็กซานเดอร์ก็ เตะเจาะขาไปเรื่อยครับ เตะมาก็เตะคืนนะเตะมาก็โอ้ยสวนคืนด้วยหมัดสองสามหมัดแล้วตามด้วยตีเข่า โอ้โหจะเล่นกังหันต้องลมเหมือนกันเนี่ย โอ้ยแอบโอยโอ้โหบัวขาวโอ้โห แฮปโอยลูกนี้แบบว่า โดนเหมือนกันแฮปโอยโอ้ย สวนเหมือนกันแฮปโอยคืนด้วยแฮปโอย แฮปโอยแล้วคืนด้วย โอ้ยแทงเข่าครับอเล็กซานเดอร์ก็เถียงทุกดอกนะไม่มีแบบยืนให้หวดไม่มีให้คืนทุกดอกครับอืมเอาคืนไป และจบลงด้วยการไม่มีคำตัดสินนะครับ ให้ใครชนะไหนคนดูลองตัดสินกันเองละกัน
นักสู้สายที่ไล่ล่าเหรียญรางวัล หรือที่คนไทยไปตั้งชื่อพวกเขาว่าสไตล์สมัครเล่น เหล่านี้มักจะมีความเร็วเยอะกว่าอีกสายหนึ่ง มีทักษะที่หลากหลาย หาช่องโหว่คู่ต่อสู้ได้เก่ง ซึ่งยอดฝีมือระดับโลกมากมายมักมาจากสายสมัครเล่นก่อน เช่นฟลอยด์เมเวเทอร์ โลมาเชนโก นี่คือนักชกระดับไฟต์เดียวร้อยล้าน ไฟต์เดียวพันล้านและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม